ชื่ออะไร
ตอบให้ตรง
ครับ
พวกพี่ได้ข้อมูลหมดแล้ว กี่คน กี่คน
สิบได้พี่
คิดว่าผมหาไม่เจอเหรออย่าเล่นกับระบบเข้าใจปะ
ตำรวจ ตำรวจ
ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน ไอ้มีนอยู่ไหน
ตำรวจ ชื่ออะไร เปิดไฟหน่อย มา ได้ตัวแล้ว โอเค
ผมอะพี่
อืม
ผมพูดตรงกับพี่ทำ
อืม
ไม่ถึงห้าไม่ไม่ถึงหกเจ็ดคนเลยพี่แล้วข่าวที่ออกมาผมพูดเลยผมไม่ได้ชิงทรัพย์เลยพี่
ให้ ตอบให้ตรง
ครับ
พวกพี่ได้ข้อมูลหมดแล้ว กี่คน กี่คน
ก็
ตรงตรง
ก็ประมาณ สิบได้พี่
เป็นสิบ
แต่ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล้นไม่ได้ชิงทรัพย์เขาแน่นอนพี่
อืม
ผมยอมรับพี่
อืมแล้วเมื่อวานบอกจะมามอบไหนอะคิดว่าผมหาไม่เจอเหรอ ฮะ อย่าเล่นกับระบบเข้าใจปะ
ครับพี่
เอาหมายมา
รับทุกอย่างอะพี่แต่คือเรื่องที่เป็นข่าวว่า ผมไปเอาเงินเขาอะผมไม่ได้เอาไปพี่
มีนกำลังจะบอกว่า เหยื่อโกหก
ใช่โม
ใครเป็นโม
ผมปลอมเป็นโมเองพี่
ชื่ออะไรโมอะไร
ไม่มีชื่อพี่
ในไลน์เราใช้ชื่อโมอะไรอ่ะ
อ๋อ ผมชื่อไอ เหมียวครับ
ฮะ
เหมียวพี่
เมียวโมเมียว
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าก็เป็น เป็นใคร
เป็นเราเองพี่
เป็นเราเอง
ครับ
เราทำไปกี่คนแล้ว
ประมาณเจ็ดแปดคนได้พี่
หืม
ประมาณเจ็ดแปดคนพี่
ถ้าเอาหน้า มีนพระรามสามออกเนี่ย กล้าไหม
คือ เอาออกไปผมก็กลัวแบบมีผู้เสียหายมาเพิ่มทั้งที่
เอ้าไหนบอกเจ็ดแปดคน
ที่เราจำอ่ะพี่มันแค่เจ็ดแปดคนแต่ว่า
แล้วแล้วไม่กลัวผู้เสียหายมาเพิ่ม
เพราะบางทีเราไม่รู้อ่ะพี่ว่าผู้เสียหายอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงเพราะผมก็จำไม่ได้ใช่ไหมพี่
ตำรวจเขาตรวจสอบได้
นะครับ
ถ้าในเบื้องต้นผู้เสียหายเกินแปดคนทำไง พูดแบบแมนเองบอกแปดคน
ใช่พี่
ถ้าเกินแปดนะ
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้คือ เราเล่นยาไหม
ไม่เล่นครับ
ตรวจเจอไหม
ตรวจได้ครับ
ไม่ใช่ตรวจจะเจอไหม
ไม่เจออยู่แล้วพี่เพราะผม
อืมอย่าท้าทายดิเนี่ยนิสัย ท้าทายเองบอกว่าไม่ได้ท้าทายแค่นี้ยังท้าทายเลย เคยถูกจับไหม
เคยถูกจับตอนปีห้าเก้ารอบนึงครับ
ข้อหา
จำหน่ายยาเสพติดครับ
ยาอะไร
ตอนนั้นยาไอครับ
อยากจะบอกอะไรกับ ทางน้องๆผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ ผ่านผมมา
ก็ ขอโทษครับ
ยังไง
ก็คือ ผมจะเข้าไปชดใช้กรรมที่ผมทำไว้แล้วออกมาก็จะไม่ไม่อะไรแล้วครับ
นะวันนี้เราพูดเอง เราพูดเองมีนว่าเราชดใช้กรรม วันนี้คือชดใช้กรรม เข้าใจไหม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ